ลงไปกับป๊ามาแล้ว เพราะฉะนั้นห้ามขึ้นที่นอนแม่อยู่แค่ตรงนี้ เท้าไม่ได้เช็ด จิมมี่ไม่ได้เช็ด ฟัง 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 รอตรงนี้ รอตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวให้ขนม แล้วรออยู่ตรงนี้นะ ห้ามขึ้นที่นอน เข้าใจ นี่ คอย นี่ เห็นไหม ชิ้นใหญ่เลย นี่ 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 อ่ะ โอเค ไหน โอเค รอไปก่อนนะ แล้วแม่เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง ติดคอไหม ไหนดูดิ โอเค คาบทั้งวันน่ะ ตลกน่ะ แล้วเมื่อเช้าเอาน้องหมามาอยู่ไหน เอาน้องหมามาเลย น้องหมาอยู่ไหน แต่เอาน้องหมามาให้แม่ก่อน อย่ามาโวยวาย หาดีๆ ใช้สติ แค่นั้นแหละ ประตูแล้วไป ไปเลย เอาน้องหมาไปด้วย คาบมาแล้วก็ต้องคาบเก็บ อ่ะ พี่ว่าป๊ารอเปิดประตูให้ ไป เขาขึ้นไปถึงไหนแล้วป๊าไปดูดิ นู่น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  พาเพลินป๊าอยู่ชั้นบน เอาแล้ว ขึ้น <laughs> งงอ่ะ อะไรวะ ทำไมลูก ทำไม
แซงมาไม่ได้หรือไงต้องให้ตามหลังเลยยังไง
ไม่ใช่ คือหาเสียงไม่เจอว่าอยู่ไหน เอาไป แล้วก็อยากจะฆ่ามาจังตัวใหญ่อ่ะ ไปห้องตากผ้าเลยค่ะ ไปค่ะ วางไว้ค่ะ โอเคค่ะ ไปชมสวนแม่อีกออกมา เร็ว แม่ตากผ้าไปรอห้อง ไปนั่งรอตรงที่หนูอยู่ไหน ที่แม่เปิดพัดลมให้ ไปรอเลย ไปรอ ไปก่อน น้องขึ้นห้องแล้ว เดี๋ยวแม่จะไปข้างนอก เข้าใจไหมคะ นะคะ นะคะ ฟ้าสีเดียวกับซันนี่เลย
ได้เหรอ สีผิวหรือสีหัว
สีหัวเดียวกับซันนี่เลย
เออ เออ
คลิปนี้ไปนั่งรถเล่นซื้ออะไหล่รถกับป๋ามาค่ะ ดูพาเพลินนะคะ นั่งกินลมดมควันอยู่ข้างหน้ากับแม่โอค่ะ ฮะ น่ะ กำลังจะบอกว่าอย่าดึก หยุดจะไปกินข้าวไหม กินข้าวไหม กินข้าวไหม ไม่กินแม่ไม่ต้องพาไปนะ ไปไหมกินข้าวอ่ะ ยังอีก เดี๋ยว นิสัยเกเร ดีไหมเอาดีไหมเอาดีไหม ดีที่ตกบันไดเลยดีไหม ไปเลยเกเรเกเร พาเพลินเกเรไม่ต้องแน่แน่แน่ ไปเลยไปเลย บอกเขาหรือเปล่า จะไปไหนไม่มีใครอยู่ น่ะ หาปลาหรือยัง ดูดิไม่สนใจด้วยมันร้อนมันมั้ง ไป ปลาเขาเรียกอ่ะอีขี้งอน ไม่หาปลาแต่ไปแอบส่องดูตรงนั้นน่ะไม่มีใครหรอกมายิ้มวงยิ้มหวานอะไรก็ไม่มี เชิญ เชิญ ไป มา ไป มาจากฉี่อ่ะหยิบหนมมา แล้วไปรอที่ไหน แล้วไปรอที่ไหนคะ ค่อยๆถือไปค่ะ ไปรอที่ไหนคะ เก่งมากค่ะ ขอ สวัสดีค่ะด้วย สองข้างได้ไหมได้ไหมอ่ะถ้าไม่ได้ก็ทีละข้าง yes ข้างนี้ค่ะคะ โอเคโอเค good girl ค่อยๆเคี้ยว ค่อยๆเคี้ยว แล้วเดี๋ยวไปนอนรอป๊า แน่แน่อ๋อโอเคโอเคโอเคเอาตุ๊กตาคิดว่าไปคาบ ขนมโอ้ยลูกสาวน่ารักโอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูอ่ะให้ป๊าไปอาบน้ำก่อนหรือยังไงดูหางดูหางเห็นไหม ดูดิ นี่นี่ดูดิ นั่นน่ะน่ะไหนไหนดูดิดูดิดูดิ ดูดิดูน้องกวินของป้าจอยอ่ะหน้าดำปี แม่ขอแท้ได้ไหมป้า แม่ขอได้ไหมขอได้ไหม ขอได้ไหมทับไปแน่นเลยนะมันทับไปแน่นเลยนะเนี่ย จะมองเหมือนกันนี่นี่ มันนัวมากเหรอมันนัวมากเหรอ เห็นไหมเห็นฟันมันไหม โอเคโอเคไม่ขัดความสุขลูกไม่ขัดความสุขลูก เมื่อกี้ยังเล่นอีปลาส้มอยู่เลยปลาส้มไปไหนแล้วอะ ปลาส้มหายไปไหนแล้วอะ อ๋อ เมื่อกี้ยังดุนปลาส้มอยู่เลย เฮ้ยดีๆ หยุด แม่ตาหวานดีๆ
ก็ได้
ก็ได้ไง แต่ว่าเหมือนเดิมไม่อยากจะพูดแล้วให้ขอบคุณนะเบื่อ
ไม่ต้องขอบคุณแล้ว
เบื่อเด็กดื้อ อะไรอ่ะ ขอบคุณหรือเปล่า ป๋าจับยกเองเลย กัดหูมันกัดหูมัน นี่ มาดิเอาดิเอาเปล่า เริ่มขยับแล้ว วาย โธ่ อ่อนว่าคิดว่าจะสู้ ว้า นี่นะ โธ่ อารมณ์เสียลงที่ตุ๊กตา ว่าอารมณ์เสียลงที่ตุ๊กตา อย่าเลย บิวไม่ขึ้นละ บิวไม่ขึ้นละ บิวไม่ขึ้นนะ